พี่น้องอยู่ระหว่างทางไปบ้านนาแจงนั่นเองพี่น้องออ่ยูนี่จะเห็นมีสองหลังคาเฮือนพี่น้องมีหนึ่งหลังคานี้เฮือนหลังนี้ละกันี่พี่น้องสองหลังคาเฮือนอยู่งระหว่างทาง่นีพี่น้องเดี๋ยวเอามาเล่เบ้างว่าเพิ่นยู่ตรงไหนเนาะเพิ่นดาจะอยู่สวนเห็ดกาดกระเซ็ดเลยพี่น้องแต่ว่าก็อยู่ป่าอยู่กลางป่ายอดแห้งไกลจากมานคนขนาดเลยพี่น้องไปี๋ยวเอามาเลาบ้างเลยหนึ่ง ป้อมหอบนี่ก็คือสวนมันต้นพี่น้องสวนมันต้นสวนมันสัมปะหลังเนาะป้อมหอบนี่แม่นไม่เลยพี่น้องฝั่งนั้นก็แม่นขึ้นไปสูงสูงเลพี่น้องสูงสูงในกล้องนี้อาจจะบนสูงไปหน่อยพี่น้องความจริงมันสูงสูงสั้นๆขึ้นไปฮอดูดเลยทางนี้ก็คือกันทังนก็เป็นสวนมันสัมปะหลังสวนมันต้นนี่เองพี่น้อง นเพ่อ๋อเป็นอะไรจะต้อน้ำลิดมาแต่ถึงเขาเพียนเนาะเพราะว่านะมันเป็นอ่าท่านี้กับผู้พี่น้องท่านี้กับผู้ลากาท่านี้กับผู้ลากามีปากก่ากวยมันจะมีห้องน่าจะเพิ่นน่าจะต้อนน้ำมาแต่ทังเทืงบางเรื่องเนาะจะมีน้ำไหลลงมาลงมาหาที่ต่ำนั่นเองเพราะว่าน้ำมันจะมีแอ่งน้ำอยู่ทังเทิงไงพี่น้องน,น้ำยิ่งเพิ่งช่วลนีดเดีย ไหลตลอดพี่น้องประวัตต่อมาจะถึงใส่มาใส่ในพวกเฮือนะพี่น้องเดี๋ยนีเลยเงินเพิ่นทีนี้กะบ่นมีไฟฟ้านะพี่อนเนาะแต่โซลาดเซลล์แต่ว่าเพ่นกะพี่น้องสบายดีสบายดีใหญ่เดี๋ยวเนาะไปนึงจะยิ่งโตใหญ่ ซุปเนีเพิ่น่เตมอ่อสบายดีบุกเข้าใกล้ขนาดนด้นเป็นยานได้อมดเอไหมเออเออเป็นยานเนาะเออสลีเรื่อก็ระวังเด้ไปไกลๆบวดยานตกว่โอ้เจ้าเห็ดสวนสลีเนี่ยเอาไปเอาไปขายวะเอาไม่เห็ยัง Oh. โอ้สไลางในหลายๆเลยเปาลีพี่น้องรจ้ากกเะเนาะเอ่อสะนะอลีหลายขนาดนตวเข้าีลูกลูกจะคนรืสี่คนพี่น้องเห็นสองคนเหมนแบบชนเผ่ามอง่นนี้พี่น้องแบบพื้นติดกับดินตก่อน้นันนนนกนมีรังนกสาลิกาพี่น้อง <นะ S 2> เรื่องอีกคนนึงก็เอาเอาให้เพื่อนตัวนึงละเดีวเดี๋ยหาขอีกเต๋อให้มันพอดีเพื่อนนะนะอ๋อมีโมีเสื้อนก็เยอะอันนี้จะตัวนี้เียบเอามาไว้เก็บให้กับเด็กๆเพียงเออด้ายยีน็อกโซยีน็อกอือเดี๋ยวอันนี้เอาไว้แจกบ้านต่อไปน้องเดียว ตอนนี้เดี๋ยวเอาให้พี่แกงน้องเดี๋ยวนี้ก็คือบันดังไฟฟเล์มพี่น้องโอ้ยนยำหนาวอยู่ชถวนี้หนาวขนาดไหนพี่น้องแต่ว่ายังใครจระไยเมื่อวานงานประสบมากก็คืออากาศมันบัวหนาวจริงพี่น้องเราเริ่มเริ่มบัวหนาวแล้วพี่น้อง นอ,อันอยู่วันปูนี่คักแบบเราอยู่อ่าบ้านนี้ก็ใกล้ทงาก่นอ้องแล้วก็เทือกูอ,อันนี้คือรถเปิดมาเนาะ,ะมาบายอย่าี่พี่นอ้นองว้าประกาศนี่มาให้มีสวนเนี่ยนะหน้อยูพูตัวทานก็นยังเปมนสวนสวนมันต้นอะพี่นอ้อง ต่อมาหลายเนกหลายตัวนะคุณเนาะอยู่เคียมทางวัดสบูเฮาเนาะธรรมดามันจะเฮาเด่นเนาะอยู่เคียมทางตลอดเห็นคนไปกายไปกายแม่ตลอด <c oughs> อ๋ไดนนอได้เงินเาานาะได้เงินเหมือนบุหูใช่ไหมนเงินระวังเด้ออย่าเราตกลงไป <c oughs> พวกนี้เป็นได้จากเดือนเลยเลย,เยังน้อยเนาะน้อยอยู่อ่าสะอ่อนก็นจะมันตัวมันพูดเนาะของของแง่อะไรของไอง เมืองเบิงบ่งภูทึง่งสู่เหมือนคนขึ้นได้หน่อยๆภูสัน้นแม่ว่าไอ้น้องส้นเผาโวงเท่าแบบมักเฮ็ดแบบอยู่พู่เนาะเฮ็ดภ <He id S 2> ูสันส้นๆนะแต่แห้งคักเนาะภูนี่สั้นแต่แห้งคักเนาะมันมันเฮ็ดง่ายบ่อยู่พู่หรือว่าอะไรสันแต่เผาเสียเงา,าแล้วเท่าแบบมันมันเนินมันพู่เนาะโอเคเ เฮ็ดสวนมันต้นเฮ็ดสวนมันต้นแล้วก็ะสวนอย่างอีกสวนมันต้นสวนสาลีสวนมักทั่วมักแต่งบริเวณเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเนาะหลักๆก็คือมันต้นได้ๆเอ้าระวังเด้อระวังแผ่นโต๊ะมีมองไปเนาะมีมองต่างๆ Nikai Nikai vô nữa ai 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 กำลังจะเอาลงไปถ้าเพินเนากอันนึงอ๋อขัดขนาดเลยพี่น้องอันนี้ก็คือสาลี่อีกพี่น้องตัวนี้เพื่อนน่าจะเก็บไว้อาไว้อ่าปลูกเนาะในหาแดูต่อไปนั่นเองพี่น้องเลยเปอนยางแบบนี้ไว้ ได้เลยพี่น้องสอ,องข้างข้างกะแดงไปเลยเนาะเพราะว่าขี้ฟุ่นพี่น้องขี้ฟุ่นกาดไหลการมาตัวนี้นี่เพิ่นหดน้ำเลยพี่น้องขนาดหดน้ำเนาะบ่อ,น,อบนบริเวณเกลไกเรือนเพิ่นหดเขียดเขียดนั่นมาแมวบอนนีแ่แถวนี้พอขี้ฟุ่นมันร้ายแหรงจริง này cứ long mai <laughs> ở thang phi nông này, tổ măng kia này sẽ học lên măng kia vô thương hán phi nông này, này đi, nhìn vô เดี๋ยวเบื้องหนึ่งเนาะถ้าไอเต่งคัมมาเดี๋ยวให้อเต่งคาเอาเสื้อไปให้เพื่อนจากโต๊ะดึงพี่ตอะเข้าไปเล่นเพื่อนอ้ขนาดเลยในระหว่างทางอ๋อสวนมันต้นพี่ตอะแจ เอาเมืองวิว่น้อข,ขนาดเลยวิวจุดนี้เนรองงา,งา,าขากิวธรรมศาสตร์ขกิลีอยู่ระหว่างทางแอ้่โอขกขนาดเลยพี่อเมืองเฮือนไป ต,ต,ต้องตงคุณน้อยจะปีแล้วเอ่ยสี่ปีแล้วซักเครื่องเอนาะกำลังซักเครื่องส่วนมันนี่คือสีหลาย,นยเนาะเออสีนี้ปลูกได้หลายแต่บดได้ราคาบัดปีปลูกได้หลายพันราคาลงว่ะพีไก่พีไกน่น,กนี่แงพงเนาะไก่นี่แพงก็โล สองพันตั๋ยมันมันดิบสองพันตัยเนาะโอ้โอโต้น 1, 2, หนึ<อ>่งสองล้านตั๋ยเนาะปีนี้ได้บ่นดนี้ปีนี้ได้แต่พันหนึ่งแล้วพ่อต้ออนละล้านเอาไปขายยูเซนเมนเราได้แต่พันสามอยู่พ่อเ<อ>ได้เต่บึงเลยนาะแกออกไปนอกฮะเนาะ เพื่อนบอกได้มาซื้ออยู่พี่บวเขามาซื้ออยู่แต่ซื้อถึงเนาะเข่าอื่นแต่ข่าซื้อถึงอืมเดินเดินเดินหมอกมุกแกนก็จะขึ้นเออส่วนมุกแกนขึ้นดีวะเห็นเพื่นว่าเข้าไปมีหมู่บ้านว่ะบนมีมีแต่เขื่อนหลังเดียวเฝ้าแหละเออสักตัวกตัวบ่ถักค้อถ้าแม่เป็นเบิึงบ้านเฮาแม่เออบ้านเอออยู่บ้านถักข้ออืมเออ